สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อ16ค่ะ จงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพ แต่อย่าใช้เสรีภาพนั้นเป็นข้ออ้างเพื่อทำความชั่ว แต่จงดำเนินชีวิตอย่างผู้รับใช้ของพระเจ้า คำว่าเสรีภาพที่อัครสาวกเปโตรกล่าวถึง เราคิดว่าหมายถึงเสรีภาพในเรื่องใด ประวัติศาสตร์ชนชาติอิสราเอลที่พระเจ้าทรงเลือกเคยเป็นทาสในอียิปต์ และโมเสสได้นำพระบัญชาจากพระเจ้านำคนอิสราเอลอพยพออกจากอียิปต์เพื่อเดินทางเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน อิสราเอลได้รับเสรีภาพในการดำเนินชีวิตในดินแดนคานาอัน แต่ยังอยู่ภายใต้พระบัญญัติของพระเจ้า เสรีภาพแรกของอิสราเอลน่าจะหมายถึงเสรีภาพฝ่ายกายที่พ้นสภาพความเป็นทาสในอียิปต์ ในยุคคริสตจักร คริสเตียนทุกคนเรียนรู้ว่าพระเยซูคริสต์ได้สิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อชำระความผิดบาปทั้งสิ้นของบรรดาผู้ที่เชื่อและประกาศตนเองว่าจะเป็นสาวกติดตามพระเยซู แบกกางเขนตามพระองค์ คริสเตียนเหล่านั้นจึงมีเสรีภาพจากความบาปทั้งหมด เพราะพระเยซูทรงจ่ายราคาและชำระความบาปเหล่านั้นไถ่เสรีภาพให้แก่คริสเตียนทุกคน นี่คือเสรีภาพจากความบาปที่อัครสาวกเปโตรหมายความถึง เมื่อเรามีเสรีภาพจากบาป ก็จงดำเนินชีวิตเช่นคนที่บริสุทธิ์ไร้มลทิน แต่อย่าใช้เสรีภาพนี้เป็นข้ออ้างทำชั่ว เช่นที่เราคงเคยได้ยินคริสเตียนหลายคนที่ยังคงทำบาปซ้ำๆ โดยเข้าใจและอ้างว่าพระเจ้าทรงอภัยบาปของคริสเตียนที่เชื่อทุกคน จนทำให้เรามีโอกาสเห็นคริสเตียนบางคนยังคงโกหก หลอกลวง ล่วงประเวณี เมาเหล้าจนก่อการวิวาทกับผู้อื่นอยู่บ่อยๆ ในสังคม คริสเตียนเหล่านี้คือคนที่ใช้เสรีภาพที่ได้รับจากพระเจ้าไปอ้างและทำชั่วซ้ำ จนเป็นที่ไม่สบายใจของคริสเตียนแท้หลายๆคนไป อัครสาวกเปโตรย้ำว่า เราควรดำเนินชีวิตตามเสรีภาพที่เราได้รับเพื่อรับใช้พระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์และบริสุทธิ์ สมกับที่พระเจ้าได้ทรงโปรดชำระเราจนบริสุทธิ์และมีเสรีภาพนั้น เพราะเสรีภาพที่ว่านี้เราไม่สามารถได้รับเลย หากเราไม่ใช่คนที่เชื่อฟังและทำตามคำสอนของพระเจ้าจริงหรือไม่ ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน